นี่ครับนี้ มานั่งรอ ที่จะไปไปรษณีย์นะ ที่ สวนหย่อม ของโครงการนะครับ ทีนี้ เป็นเลือกตั้ง เอ่อเลือกตั้งสสสสอยู่ที่สนามบาสนะครับข้างอาคาร ซีนะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เคยจัดงานประชุมใหญ่งานทำบุญตักบาตร เป็น อี พี แรกที่นั่งคุยกับ เอฟ ซี นะครับ คุยสักสามสี่นาทีก่อนที่จะเดินไป <coughs> ขอไปครับ เสียงหวัดนั้นเพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ในห้องเปิดแอร์เย็น ลงมาก็ร้อน ตรงนี้เป็นต้น ต้นไม้เขียวมากเลยครับมีใบร่วงก็มาดอกไม้สีเหลือง นะครับ ก็สดชื่นนะมีคนสวนด้วยนะต้นไม้ชอบต้นวาสนานะครับเดี๋ยวให้จะเดินไปส่องให้ดูนะครับสวยมาก เขียว ใครมีบ้านนะเอาไว้ประดับในบ้านนะในกระถาง สวยมากนะครับ เนี่ยรอบๆบริเวณก็จะมี ที่ เครื่องเล่นเด็กนะครับออกกำลังกายแล้วก็มีที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง ตรงโน้นอยู่โซนด้านหน้านะครับ ศาลาพักคอยก็จะมี ที่วินมอเตอร์ไซค์ไปนั่งคอยรับผู้โดยสารด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับอีกสักครู่นะครับ ไปดูบรรยากาศของทางนี้ก่อนนะครับ ช่องทนายศักรินทร์ Family เมื่อวานได้ไป สนามหลวงที่ดินกระเพาะตลาดก็มีประมาณสี่คลิปห้าคลิปแล้วก็มียอดวิว เกือบหลักร้อยวิวนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูให้นะครับ ตอนเช้านี่ก็เช้าวันเสาร์ก็มานั่ง คุยกันที่สวนหย่อม เป็นช่อง เอ่อไม่มีดราม่าไม่มี ความขัดแย้งนะครับเป็นช่องที่ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายวิว ที่สวยงามๆลงในช่องนะครับเป็น story หรือเป็น record หรือเป็นเอ่อ story ไว้แล้วกันเนาะเป็นเรื่องราวแต่ละวันจะ ว่าเรา ไปไหนมาไหนนะครับเราดูย้อนหลังก็มีความสุขนะว่าได้ทำงาน เดี๋ยว ก็จะสามนาทีแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปที่ไปรษณีย์นะเดิน เดินไปไม่ไกลนะประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ออกจากคอนโดเลี้ยวขวาไป ห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับจะไปส่ง โนติสนะครับมีโนติสเต็มเลยนะครับ มีโนติส ประมาณสิบกว่ารายนะครับ ส่งโนติสเพื่อ บอกกล่าวทวงถามก่อนที่จะยื่นฟ้องนะครับถ้าเกิดว่า ลูกหนี้ชำระมาเราก็ไม่ฟ้อง แต่ถ้าไม่ชำระเราก็ยื่นฟ้องต่อศาล คดีผู้บริโภค ต้องฟ้องต่อศาลที่ลูกหนี้มีภูมิลำเนาอยู่นะครับในเขตศาลนั้นนะครับ เช่นอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่ต้อง ถ้าหนี้เกินสามแสนบาทก็ ศาลแขวงเชียงใหม่ถ้าเกินก็เป็นศาลจังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้นนะครับ หรือบาง ศาลก็จะ ในกรุงเทพก็ดูเขตหน้าศาล ก็สามารถค้นได้นะครับว่าอยู่เขตศาลไหน คดีที่สินทรัพย์ไม่เกินสามแสนจะอยู่ที่ศาลเล็กก็คือศาลแขวงนะครับเช่นแขวงพระนครเหนือแขวงพระนครใต้ แต่ถ้า เกินสามแสน ก็จะอยู่ที่ศาลแพ่งหรือถ้าเป็นเขตของ ยานนาวาก็จะเป็นศาลแพ่งกรุงเทพใต้เป็นต้นนะครับ ฟังเสียงนกเสียงกาด้วยนะครับ อืม ก็นั่งพักสักครู่เดี๋ยวก็เดินไปที่ไปรษณีย์นะครับเพราะว่าน่าจะเปิดแปดเก้าโมงครึ่งตอนนี้เก้าโมง ห้านาทีแล้วนะครับอีกสัก ห้านาทีก็เดินไปนะครับ ไปถึงก็รอนาน อืม โอเคนะครับเดี๋ยว เดินไปด้วยกันนะครับมาดูบรรยากาศ สวยไหมครับอีกที อยู่ตรงศาลานะที่ อยู่แผ่นกล้อง โอเคนะครับไปด้วยกันครับ ต้นวาสนา ต้นนี้ โอเคครับ โอ้ มองไปเห็นต้นพญาเสือโคร่ง ที่ดูสีดอกสีชมพูอู้ ที่กำลังจะมาถึง ดีสเตย์โฮเทลนะครับ มีเมซอนด้วย โรงแรมดีสเตย์ มีสอง ก็จะมีท็อปแบรี่แล้วก็มี ตัดโคโค่ มีเยอะกัน แต่ก็ โอเคนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับ